สวัสดีครับพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้อีกครั้งนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องน่าราวน่าประทับใจที่อยากจะมาแบ่งปันให้ฟังนะครับถึงเรื่องราวของชายคนหนึ่งนะครับชื่อจอห์นฮาร์เปอร์ ชายนี้เป็น ผู้โดยสารในเรือไททานิกด้วยนะครับ มันปีที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นะครับวันนั้นคน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด คนได้จบชีวิตจอห์นฮาร์เปอร์เป็นหนึ่งในนั้นด้วย จอห์นฮาร์เปอร์กำลังจะเดินทางจากเรือไททานิกนะครับไปที่ชิคาโกเพื่อไปรับตำแหน่งศิษยาภิบาลที่นั่น ขณะที่เรือกำลังจะจมครับจอห์นฮาร์เปอร์บอกให้คนทุกคนที่เป็นผู้ชายทั้งหลายนะบอกว่าให้เสียสละเรือชูชีพให้กับผู้หญิงและเด็กก่อน นะครับ ส่วนคนที่เชื่อพระเจ้าจอห์นฮาร์เปอร์บอกว่าให้สละชูชีพให้กับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก่อน ตัวท่านเองก็ลอยคออยู่ในน้ำนะครับเพื่อไปช่วยเหลือคนที่กำลังจมน้ำอยู่เท่าที่จะช่วยได้ แล้วก็ ในขณะที่ว่ายไปนะครับก็เจอชายหนุ่มคนหนึ่งครับกำลังลอยคออยู่ จอห์นฮาร์เปอร์ก็ถามชายหนุ่มคนนี้ว่า ได้รับความรอดในพระเยซูหรือยัง ชายหนุ่มคนนี้บอกยังพอตอบว่ายังปุ๊บคลื่นก็ซัดทั้งสองคนแยกออกจากกัน ไม่ละความพยายามครับจอห์นฮาร์เปอร์ก็ว่ายไปหาชายหนุ่มคนนี้อีกทีบอกว่า พ่อหนุ่มได้คืนดีกับพระเยซูคริสต์หรือยัง ชายหนุ่มคนนี้บอกยัง คลื่นคลื่นก็พัดสองคนนี้ก็แยกออกจากกันอีกครับ จอห์นฮาร์เปอร์ไม่ละความพยายามครับว่ายน้ำไปอีกรอบหนึ่งครับเข้าไปใกล้เลย แล้วบอกว่า พระเยซูคริสต์ เป็นทางรอดทางเดียว แล้วจอห์นฮาร์เปอร์ก็ยื่นไม้ให้กับชายคนชายหนุ่มคนนั้นเกาะนะครับ แล้วจอห์นฮาร์เปอร์ก็จมน้ำตายไป สองที่ต่อมาครับชายหนุ่มคนนี้ ขึ้นฝั่งในอเมริกานะครับที่นิวยอร์กนะครับไปร่วมนมัสการพระเจ้าแล้วก็ถือโอกาสเป็นพยานเรื่องราวของพระเจ้าบอกว่า จอห์นฮาร์เปอร์ ผมเป็นผลผลิตสุดท้ายของจอห์นฮาร์เปอร์ จอห์นฮาร์เปอร์เป็นเหมือนมัคคุเทศก์แห่งสวรรค์สำหรับชีวิตของข้าพเจ้า จอห์นฮาร์เปอร์มีความเชื่อมั่นเลยครับว่า ข่าวประเสริฐ เป็นคำตอบให้กับคนทุกคน เหมือนที่พระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อสิบหกบอกว่าเพราะข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ เพราะข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิเดชของพระเจ้าผู้ทุกคนที่เชื่อ ได้รับความรอด ท่านเชื่อว่านี่คือข่าวดีจริงๆมันเสริฐเลิศจริงๆท่านจึงลงทุนครับว่ายน้ำท่ามกลางความหนาวเหน็บนะ เพื่อจะแบ่งปันข่าวประเสริฐ หรือแม้กระทั่งเชิญชวนให้คนที่เป็นคริสเตียนยอมสละห่วงยางให้กับคนที่ไม่เชื่อเพราะรู้ว่ารอดอยู่แล้ว พี่น้องครับในฐานะพี่น้องเป็นพี่น้องคริสเตียน ท่านเชื่อในฤทธิ์เดชข่าวประเสริฐไหม ท่านพร้อมจะแบ่งปันข่าวนี้ให้กับคนทุกคนฟังข่าวนี้เป็นข่าวดีจริงๆ ที่ช่วยให้คนทุกคนได้ยินได้รับความรอด ทั้งหลายจะเป็นมัคคุเทศก์ ที่ทำให้คนหลายคนไปถึงแผ่นดินสวรรค์ได้เหมือนที่จอห์นฮาร์เปอร์ทำ น้องครับ จงเชื่อมั่นในข่าวประเสริฐ และแบ่งปันข่าวประเสริฐเถิด พบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ